จะดีเหรอวะดาว
เออดีสิคอยดูแล้วกัน น้องคะ พี่ไม่ได้สั่งนะคะเมนูเนี้ยสงสัยน้องจะเสิร์ฟผิดอ่ะ
เหรอคะ ขอโทษนะคะ โอ้ย เฮ้ย ทองใครวะเนี่ย ฉันเก็บได้ มันก็ต้องเป็นของฉัน โชคหล่นทับกูแล้วไอ้ภพ เจ๊ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าไม่ได้สั่งอันเนี้ย
มันจะไม่ได้สั่งได้ยังไงอะเจ๊ก็ทำตามออเดอร์เนี่ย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 
สงสัยผิดโต๊ะมั้งเจ๊
โอ้ คราวหน้าคราวหลังก็ดูให้มันดีๆหน่อยสิ ลูกค้าเยอะแยะเนี่ย เออ
อืมอืม
แล้วเวลาทำงานเนี่ย ให้มันมี energy หน่อยได้ไหม energy energy อ่ะ
จ้า
เอา เอาไปเสิร์ฟ
จ้า ไปนะ อีเจ๊ดำนี่ ถ้าไม่ติดนะว่า ไม่ ไม่เป็นไร เราได้ทองมาแล้ว เดี๋ยวเย็นเนี้ยเอาไปขายเลยดีกว่า ได้แล้วนะคะ ออเดอร์ตามที่สั่งก็ครบแล้วนะคะลูกค้า
เออฉันขอไวน์แพงๆขวดหนึ่งสิ
อ่ะเดี๋ยวขออาหารเซตนี้เพิ่มอีกหนึ่งเซตจ้ะ
ลูกค้าสั่งเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอคะ
ทำไมล่ะปกติเนี่ยพวกฉันก็กินแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องพูดมากหรอกรีบไปเอามาเถอะ
กระเพาะคนหรือกระเพาะควายวะเนี่ย
อะไรนะคะ
เปล่าค่ะเดี๋ยวรีบไปเอามาให้นะ
อีดาว นี่ แน่ใจเหรอว่าแผนการพนักงานขโมยทองเนี่ย เราเราจะได้กินฟรีอ่ะ
เออก็ต้องแน่ใจสิ เนี่ยร้านดังร้านใหญ่จะตายยังไงก็ต้องรับผิดชอบอยู่ละ
ลุย
นี่จ้ะค่าอาหารทั้งหมด
คุณคะ ฉันว่าพนักงานของคุณเนี่ยขโมยทองฉันไปค่ะ ลองค้นตัวดูสิคะ
เปล่านะคะเจ๊หนูหนูไม่ได้ทำนะ
นี่ฉันเป็นพยานให้เพื่อนฉันได้ว่าพนักงานของคุณเนี่ยขโมยทองของเพื่อนฉันไปถ้าคุณไม่รับผิดชอบนะฉันเนี่ยจะประกาศให้ร้านคุณเนี่ยโด่งดังไปเลย
พบ เอาทองคืนเข้าไป
เจ๊แต่หนูไม่ได้
อยู่ในเสื้อแกนั่นแหละน่ะ
เออน่ะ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 ในเสื้อน่ะในเสื้อนั่นแหละน่ะ
น่ะน่ะช่องนั้นน่ะเออนั่นน่ะ
ไอ้พบ
สงสัยพอจบเรื่องนี้แล้วควรจะต้องไล่พนักงานคนนี้ออกแล้วล่ะค่ะ แต่ถือซะว่าฉันสงสารคุณแล้วกันนะคะ คุณก็เอาทองคืนฉันมาแล้วก็โมฆะค่าอาหารวันนี้ แล้วพวกเราเนี่ยจะไม่ประจานร้านคุณค่ะ
ไม่เลย
แบบนี้นี่เอง พวกเธอสองคนเนี่ยคงไม่รู้สินะว่าร้านเจเนี่ยมีกล้องวงจรปิด
เฮ้ย ติดมาเลยวะเนี่ย
เจ๊เนี่ย เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกแล้ว โอ้ยที่แท้ก็ไอ้พวกหลอกกินฟรี ทุเรศ ถ้าไม่จ่ายค่าอาหารมาให้ครบเนี่ยอย่าคิดนะ ว่าจะได้ออกไปจากที่นี่
จ่ายสิ
อีซินมึงหารครึ่งนึง
โอ้ยแผนการก็ห่วยแตกมากกลัวกระเป๋ามาปะละจ่ายสิจ่ายให้กูด้วย
พันหนึ่งด้วย
เอาทองปลอมไปด้วย อีดาว ส่วนแก นางพบ
เจ
น้อยแกคงจะคิดว่าทองหล่นทับแกสินะ ฮะ และยังมีหน้ามาด่าฉันอีกว่าอีเจ๊ดำ เตรียมหาที่ทำงานใหม่ได้เลย
โอ้ย เจ๊เจ๊เจ๊หนูขอโทษ เจ๊ เจ๊มาติดกล้องตั้งแต่เมื่อไหร่อะอาทิตย์ก่อนยังไม่มีเลยเจ๊ เจ๊หนูขอโทษ